มีสองผัวเมียอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจันทคามซึ่งฝ่ายเป็นเมียนั้นได้ท้องแก่จวนคลอดแล้วแต่ในตอนนั้นเกิดโรคระบาดผู้คนล้มตายเป็นอันมากสองผัวเมียจึงชวนกันอพยลพนีจากหมู่บ้านมาอยู่กลางป่าแล้วต่อมาเมียก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกแปดเป็นผู้หญิงสองคนแล้วนางก็สิ้นใจตายไป ส่วนสามีอยู่มาไม่นานก็ลอมใจตายตามไปปล่อยให้เด็กทารกเกิดใหม่ทั้งสองร้องไห้อยู่ในป่าเช่นนั้นต่อมามีหมาขาวตัวหนึ่งเป็นตัวเมียออกมาหากินมาเห็นเด็กทั้งสองก็เกิดสงสารจึงเอาไปเลี้ยงเป็นลูกกายเป็นแม่มาขาวให้กินนมของตัวเองและหาอาหารให้กินเลี้ยงจนเติบโตมาเป็นสาวทุกวันนางมาขาวตัวนี้จะพาลูกสา,สาวทั้งสองออกไปหากินในป่าด้วย ในวันหนึ่งเกิดพายุพัดให้นางมาข่าวต้องพัดภาคจากลูกไปลูกสาวทั้งสองก็โดนลมพัดไปถึงเขตบ้านนายพานเมื่อนายพานเห็นหญิงสาวทั้งสองงดงามมากอยากได้รางวัลจึงนำหญิงสาวทั้งสองขึ้นถวายแก่พระราชาซึ่งยังโสดอยู่พระราชามีพระอนุชาซึ่งยังโสดเหมือนกันฝ่ายพระราชาก็ได้ผู้พี่เป็นมเหสีฝ่ายอนุชาก็รับผู้น้องเป็นชายาอ ขณะนั้นแม่นางมาขาวซึ่งพัดภาคจากลูกมาเป็นเวลานานก็ได้แต่ร่ำให้คิดถึงลูกและออกติดตามหาลูกจนได้ยินข่าวว่านายพานเป็นผู้อุปการละเลี้ยงดูลูกสาวต่อจากตนจึงมาหานายพานเพื่อถามหาลูกสาวและได้เล่าว่าเหตุการณ์เป็นมาอย่างไรเมื่อนายพานทราบประเกิดความสงสาร บอกบอกความจริงและพานางมาขาวไปหาลูกสาวที่ในวังเมื่อพามาถึงพระราชวังนายพานก็ทูลพระราชตาตามความจริงแต่พระมเหสีนั้นอับอายขายนักเลงว่าคนจะรู้ว่าตนเป็นลูกของมาขาวจึงทูลเท็จต่อพระสวามีไปว่าไม่เป็นความจริงพร้อมทั้งขับไล่นายพานและมาขาวออกไปแต่นางมาขาวไม่ยอมไปพร้อมทั้งอธิบายว่าตนคือแม่ของมเหสี ส่วนมเหศีหรือลูกสาวคนโตของนางมาขาวนางก็ปฏิเสธไม่ยอมรับพร้อมทั้งด่าเตะทีใช้ไม้ทุกตีแม่นางมาขาวจนนางมาขาวนอนล้มลงแล้วก็เอาน้ำร้อนน้ำร้อนที่ต้มเดือดสาดใส่แม่นางมาขาวที่นอนเจ็บอยู่นางมาขาวได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสนายพานเห็นท้าไม่ดีจึงรีบนำมาขาวไปที่ว่างของลูกสาวคนเล็ก เมื่อลูกสาวคนเล็กเห็นมาขาวก็จำได้ทันทีว่าเป็นแม่มาขาวของตนจึงรีบมากอดและอุ้มแม่มาขาวทันทีและรีบพาไปรักษาแต่นางทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงสิ้นใจตา,ตายก่อนตายนางบอกว่าห้ามเผาหรือฝัง ก่อนตายนางบอกว่าห้ามเผาหรือฝังให้เก็บกระดูกแม่ไว้บูชาในวังลูกสาวคนเล็กก็ทำตามเก็บกระดูกแม่ใส่ไหเอาไว้บนหิ้งบูชาเป็นประจำในวันพระวันสำคัญมีได้ขาดแล้วก็ทำบุญสุนทานอุทิศส่วนบุญให้แม่เป็นประจำนางหมาขาวหกอยู่ต่อมาเกิดอัศจรรย์กระดูกของแม่กลายเป็นทองคำ ข่าวนี้เลื่องลือไปถึงผู้เป็นพี่สาวพี่สาวก็มาขอส่วนแบ่งทองคําแต่น้องไม่ยินยอมให้จิงเกิดโต้เถียงกันจนรู้ไปถึงหูพระราชาพระราชาจิงได้เรียกทั้งสองเข้ามาถามความจริงในที่สุดความจริงก็ปรากฏพระราชาโกรธที่พระมเหสีของพระองค์ทูลเทจและเป็นคนอกตนอันยูต่อผู้มีพระคุณจึงตัดสินให้ประหารชีวิตเสียส่วนน้องสาวได้อยู่ในพระราชวังดังเดิมและมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 1. ผู้ใดมีความกระตันยูกดเวทีต่อผู้มีพระคุณมีความเมตตกรุณาจะส่งเสริมให้บุคคลน,นั้นพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งในปัจจุบันและอนาคต 2. ส่วนใครที่เป็นคนอกระตันยูต่อผู้มีพระคุณมีใจโหดเที่ยมอมหิทหรือไม่มีใจเมตตาสงสารก็จะได้รับกรรมในภายภาคหน้าเช่นกัน